สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ Custom Night มากับคืนที่ 4 แล้ว ซึ่งคืนนี้มีชื่อว่า Dolls Attack นั่นเองครับ โดยในคืนนี้นอกจากว่าเราจะเจอบอนเน็ตและก็มินิเรนาทั้ง 2 รูปแบบที่เราเคยเจอมาแล้วก่อนหน้านี้ ในครั้งนี้ครับเราจะเจอกับตัวใหม่ 2 ตัวด้วยกัน ซึ่งน่าจะเป็นตัวใหม่ 2 ตัวสุดท้ายแล้วแหละครับ ตัวแรกคือ Biddy แบบสำหรับตัวนี้มันจะเป็นตัวเดียวนะครับที่เข้ามาด้านหน้าของเรา โดยเมื่อไหร่ที่มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆเนี่ยให้เราทำการปิดประตูนะครับ มันก็จะหนีไปอะไรอย่างนี้ ส่วนตัวต่อมาคือ Electro แบบตัวนี้จะเป็นตัวที่คอยดูดพลังงานกับเรานะครับ ซึ่งมันจะมีแจ้งเตือนว่าตอนนี้เนี่ยมันกำลังทำลาย generator ของเราอยู่นะ ให้เราทำการ control shock ใส่มัน มันก็จะหนีไปทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งในรอบนี้มันจะเป็นประมาณว่ามีทั้งออกซิเจน และก็พลังงานที่ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวเราลองดูกันครับ กับโหมด normal แล้วก็ต่อด้วยโหมด very hard นะครับ ไป กด ready กันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เล่นมา 4 ตอนแล้วนะฮะ เรียกได้ว่าใกล้ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เอ้ยได้ยินเสียงแล้วว่ะ อะไรอ่ะ โอ้ นี่ไง ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ใกล้ยังไงนะครับ เราต้องทำการกด control shock นะ อุ๊ยอุ้ยตกใจ มาก่อนแล้ว นี่ไงมันทำลายครับ แล้วก็ต้องหาอีกห้องหนึ่งนะ ที่มันดูดพลังงานเรานะครับ อ๋อ มี cam 3โอเค มี cam 3นะครับ มันอยู่ใกล้เราจะทำยังไงวะเนี่ย สวัสดี
Need to find a way inside.
นี่ไงมันพูดละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ คือมันจะมีเสียงตุ่มก่อนนะครับ โอเค เฮ้ย มันทำลายนั้น แคม3ไม่อยู่ แคม4โอเค ผมพอเข้าใจแล้วนะครับ งั้นมันจะน่าจะสลับกันไปเรื่อยๆนะ ระหว่างแคม3กับแคม4นะครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวก็รอให้มันมานะครับ เฮ้ย มาแล้ว พลังงานลดนั่นไงแคม3จริงด้วยครับ เราต้องคอยฟังเสียงมันดีๆนะ ผมอาจจะต้องไปเพิ่มเสียงนะครับ ในเกมนี้ให้มันดังขึ้นอีกหน่อย เพราะตอนนี้ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะครับ เฮ้ย อันนี้คือเสียงมันมาใช่ไหม เสียงตุ้มคือมันใกล้มานะครับ โอเค น่าจะประมาณนั้น ต้องคอยฟังมันดีๆครับ อ๋อ มันจะมีการหัวเราะที่คอยรบกวนเราอยู่นะ โห มาเพิ่มละ โฟกัสนะครับ ต้องโฟกัส พลังงานเราลดไปเยอะมากนะครับ มันไม่มาพร้อมกันแฮะ รู้สึกแปลกใจครับ รู้สึกไม่เป็นแบบว่า ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ เฮ้ย มาหรือยังวะ ใช่ไหมอ๋อ ยังนี่หว่า งงครับ งง กำลังอยู่ในช่วงงง ผมว่า ถ้าเราเล่น Very Hard น่าจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ
To find a way inside.
นี่ไง มันพูดละ แสดงว่าอยู่ใกล้ อ๋อ ผมลืมปิดว่ะ เฮ้ย ลืมเปิด ต้องมีเสียงตุ้มก่อนนะ หนึ่งทีนะครับ โอ้ my god เอ๊ะ งงจัง เฮ้ย นี่ไง นี่ไง อ๋อ โอเค ชัดเจนเลยครับ อ้าว ผมรีบกดจัง เสียงตุ้มดังมากนะครับ เฮ้ย เอากดผิด โอเค โอ้โหต้องเงียบเลยนะครับ มาแล้วมันมาแล้ว แต่ความจริงไม่ต้องกลัวมันมากก็ได้นะต้องได้ยินเสียงตุ่มก่อนนะครับมันถึงจะมาแน่ๆ
I'm going to find a way inside.
นี่ไง โอ เคครับ โอ้มันมาเร็วมากขึ้นนะเนี่ย
I'm going to find a way inside.
หัวเราะกันเยอะเหลือเกินไอ้พวกนี้ โหถ้าบังขนาดนี้บอลเน็ตนี้ควบคุมยากนะเนี่ยจะกดปุ่มบอลเน็ตยังไงนะฮะ มาแล้ว นี่ไงนี่ไงกด ลำบากขึ้นเยอะ มาละมันมาละ ผมว่าคืนนี้น่าจะแก้ไขได้อยู่นะ ฉันจะเข้าไปข้างในอ่ะโอ้ ผมว่าคืนนี้ไม่ได้ยากอะไรมากเดี๋ยวขอเพิ่มเสียงเล็กน้อยน่า จะจัดการได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อที่ Very Hard กันเลยครับไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองดูนะผมคิดว่าตัวที่เป็นปัญหาจริงๆก็คือน่าจะเป็นแค่บอนเน็ตกับบีดีแบบเราเพียงแค่ต้องฟังเสียงดีๆแล้วก็คอยกดบอนเน็ตให้ไวๆก็น่าจะพอแล้วนะครับไม่ใช่ความจริงแล้วบอนเน็ตเนี่ยมีแค่10เท่านั้นความเร็วไม่น่าจะรุนแรงมากเราน่าจะกดได้ทันอยู่เนาะ Let's go ฮ่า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 มาครับ ผมกดโอเคแคม6รอเฮ้ยมันขวางเมาส์มองไม่เห็น เดี๋ยวเราไปลุย <laughs> อะไรกันเนี่ยเขินเลยโอ้ มันบังเมาส์มองไม่เห็น นิสัยไม่ดีโคตรเนี่ยมัน คือเบามันบังเมาส์เฉยเลยครับ
To play hide and seek.
บ้าเอ้ย มาแล้ว
I'm going to find a way inside.
มาแล้ว วีเร็วมากครับ
I'm going to find a way inside.
มาละ แทบจะไม่ให้หยุดพักเลยนะผมว่า
I'm going to find a way inside.
Why way inside บล็อกโอเค กด ได้อยู่ครับ
I don't want to play hide and seek.
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
I'm going to find a way inside.
Inside ปิด ความจริงมันมีระยะเวลาอยู่นะ อันที่จริงแล้วนะครับ
To find a way inside.
ผมลองรออีกสักแป๊บ โอเค ปิด โอเค ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ
Want to play hide and seek. I'm going to find a way inside.
เฮ้ย รอบนี้มันไม่ยอมตึงว่ะ มาแล้ว โอเคครับ บังมิด ให้ตายเหอะ โอ้โห แล้วแบบ มันต้องแบบโฟกัสหลายๆอย่างมากเลยนะฮะ
I'm going to find a way inside.
มันมาแล้ว มันมาแล้ว ป้อง โอเคครับ กด โอเค ยากนะเนี่ย
Want to play hide and seek.
ผมคิดไม่ออกเลยว่า Golden Freddy มานี่คือแบบ มันจะหนักหน่วงแค่ไหนนะฮะ
I'm going to find a way inside.
น่าจะแบบยากมากๆแน่นอนอะ แต่ถ้าทำเป็นแพทเทิร์นผมว่าน่าจะได้อยู่มั้ง แม่งเฮ้ยมาแบบถูกเวลาโคตรโคตร โคตรแย่ครับเมื่อกี้
I'm going to find a way inside.
มาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ครับ เดี๋ยวเรามันตุ้มก่อน มาแล้ว ดูดิ มันแบบมากวนตีนมากเลยอะ
I'm going to find a way inside.
มันจะไม่ยอมมาเดี๋ยวนี้นะครับ ให้ตายเถอะ นั่นไงมันมาแบบกวนตีนอะโอ้โห โคตรใจร้าย
I'm going to find a way inside.
เดี๋ยวแม่งต้องมาตอนนั้นแน่เลย แม่ไม่ได้แดกหรอกครับ ผมพูดเลย
Find a way inside.
39% เลยเหรอ เชี่ยน้อยมากเลยนะครับเนี่ย ให้ตายเถอะ แต่ผมว่าผมผ่านได้นะ น่าจะได้นะครับ
Find a way inside.
เฮ้ย อ๋อ เราสามารถกดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ทันทีนะฮะ โอเค คือถึงแม้ว่าเราจะกางอยู่ เราก็สามารถปิดได้นะครับ
Going to find a way inside.
อย่างนี้นี่เอง ผมนึกว่าผมกดไม่ได้เว้ย ผมคิดว่าตายแล้วเมื่อกี้ซวยแน่อะไรเงี้ย
Play hide and seek. I'm going to find a way inside. I'm going to find a way inside.
เอาแล้วไง เอาแล้วไง นี่เนียน เออ
I'm going to find a way inside.
โอ้โห รอบนี้แบบพุ่งเลย พุ่งมาเลยนะแก
Play hide and seek. I'm going to find a way inside.
โอ้โห พุ่งมาอีกแล้ว พุ่งเร็วจัด
I don't want to play hide and seek.
10% แล้วกู
I'm going to find a way inside.
โอเค ผมว่าผมได้อยู่ ได้อยู่
I'm going to find a way inside.
ไหวอยู่ ไหวอยู่ฮะ เออ ปั่นกันนะพวกแก ใจเต้นแล้ว เร็วเข้าครับ เร็วเข้า แบตจะหมดจริงๆแล้ว
Play hide and seek.
ให้ตายเถอะ โอเค โอ้ มันจะอยู่ที่ประมาณ 6 นาทีนะครับ ในการ เขาเรียกว่าอะไร ในการเล่น 1 รันเนี่ย ประมาณ 6 นาทีนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าผมกะจะไม่ตายแล้ว สุดท้ายก็ตายอยู่ดีนะ โคตรน่าเศร้าเลยว่ะ ดูเหมือนว่าไมเคิลนะครับ หรือว่าไมค์เนี่ย ตัวเริ่มจะ คล้ำขึ้นนะฮะ คนเริ่มแบบว่า แปลกๆนะแกเนี่ย ทำไมแกรู้สึกแปลกๆจังเลยอะไรนะฮะ เรียบร้อยไปอีกคืนนะครับ สำหรับคืนต่อไปจะเป็นคืนที่มีชื่อว่า Girls Night นะครับ โอ้โห อันนี้น่าจะยากครับ เพราะว่า มันไม่น่ายากขนาดนั้น คือเราเนี่ยโฟกัสเพียงแค่ตัวของ Foxy เท่านั้นนะครับ ที่เหลือเราก็แค่กดตัว Bonnet Biddy แบบมาก็กดปิดด้านหน้าบาโรร่ามาซ้ายขวาก็กดซ้ายหรือกดขวาเท่านั้นเองนะ ผมว่าไม่ได้ยากอะไรแต่ว่าเราต้องใส่ใจในการมอง Foxy ให้มากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ